ผมมาแล้ว นี่ของดัก นี่ของชาย
เจ้าตัวนี้กินจนแก้มป่องเลย
ใช่ ไม่ต้องพูดเยอะ
อ้าว
เดี๋ยวฉันจะลบแกออกจากแผนที่โลกด้วย
ฉันนอนไม่ครบ 12 ชั่วโมง ฉันก็จึงง่วงนอนและร้องไห้
แกน่ะมันหัวเน่าไม่ใช่หัวหน้า
เอ้ย ฉันสระผมแล้ว
ทุกวันเหรอ
ทุกวันพระ
เอ๊ะสวิตช์ไฟได้เปิดตรงไหนนะเนี่ย
พี่อ้วนขายทุกอย่าง นี่ของเจ้าดัก นี่ของเจ้าชาย
เชตีนถืออะไรในมือ
เปล่านะครับ แล้วครูกำลังเล่นอะไรอยู่นะครับ
งั้นในมือช่างมันก่อน เอาของเล่นนี่
เอ้ย ครูบอกว่าช่างมันก่อนครับ
เอาโอเคโอเคงั้นดูของเล่นให้ครูหน่อย
นี่นะครับ แล้วเราต้องคีบอย่างนี้ ฮะ ทำไมหนอนตัวใหญ่จังอะ
ตัวใหญ่อะดีแล้วครูอะตาไม่ดีเดี๋ยวมองไม่เห็น
อ๋อครับ
อ๋อแบบนี้เหรอ
ผ่านแล้ว
โถแบบนี้ง่าย
ๆลองเลยครับลองเลย
ได้ อ้าวมันไม่ให้อ่ะ ไม่ให้อ่ะ ขู่จังเลยเอ้ย โอ้ยเล่นยากจังเลยอ่ะ
ครูต้องจีซ้อมไปนะครับผมไปก่อนนะครับ
โอ้ย
วันเนี้ยผมสั่งของเอาไว้
ฉันก็สั่งของเอาไว้เหมือนกัน
ผมมาแล้ว นี่ของดัก นี่ของชาย
เฮ้ยผิดอันหรือเปล่าอ้วน
เว็บ วันนี้นะเด็กคนไหนคีบหนอนในนี้ได้ครูส้มจี๊ดมีขนมให้
นี่แกคิดว่าฉันไม่เหล่งเหรอ คนอย่างแกไม่เหล่งอยู่แล้ว
เอาใครเก่งเชิญนั่งค่ะคีบหนอนกับครูหน่อย
มันจะคีบเพื่อนตัวเองทำไมล่ะคะ
โอ๊ย แรงนะแรง เดี๋ยวนะ ในนี้มีเอลซ่าด้วยเหรอ ไหนขอเอลซ่าลองหน่อย
โอ้ลองเลยจ้าเอลซ่า อ้าวน้องเอลซ่า อดไม่ได้เลยค่ะเชิญ
อ้าวหนูได้ตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้อดค่ะน้องแอนนาเชิญ
หนูไม่เป็นค่ะ หนูเป็นแพรรี่
เชิญจ้า
ดูนะจ๊ะหนูแล้วนำไปใช้ฝีมืออย่างด้อยเลย
โอ๊ย
เจ้ากบ แกทำให้ฉันดูแย่นะ ไปแล้ว แกยิ้มทำไม
โอ้ยคีบยากแค่นอ
นี่ลิมดอลล่านักผจญภัย
นี่คือเจ้าดาวโนไซนักผจญเพลิง
มาเป็นนักดับเพลิงเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ของฉันสวยกว่าเจ้าหลิม
ของผมน่ารักกว่าเจ้าดัก
อะไรอ้วนอยากดูเหรอ
ไม่ใช่เงิน โอ้โห มา ถ้าพวกคุณไม่จ่ายเงินภายในวันนี้นะ ผมจะขึ้นราคาของอ่ะ 20%
ฉันเก่งกว่าคีบไม่ได้
เอ้าแกจะเก่งกว่าได้ยังไงฉันคีบได้หนึ่งตัวเลยนะ
ตัดสินให้หน่อยใครเก่งกว่ากัน
เออตัดสินมาเลย
พวกแกไม่ต้องเถียงกัน ครูส้มจี๊ดให้ฉันมาแบบฟรีๆเลย
อ้าว แล้วแกได้คีบไหม
ไม่ได้คีบนะ ครูส้มจี๊ดบอกว่าหนอนนะมันคีบไม่ได้หรอก
อ้าว
ไปเตรียมตัวขึ้นห้องเรียน เตรียมระบายสีนะวันนี้ไปเร็ว
โอ้ยกบก็คีบยากยากชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสี CRY BABY ไปเลยวันเนี้ย
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
ก็ไม่เกี่ยวไงก็อยากให้วาดมีอะไรอ่ะ แหมแหมแหมเปิดแบบดูเลยเหรอจ๊ะ
โอ้ยแล้วใครจะไปจำได้ล่ะคะก็ต้องเปิดแบบดูสิ
ก็จริง ไหนดูซิวาดอะไร
หนูคงไม่มองหน้านางเป็ดแล้ววาดได้หรอกค่ะไม่งั้นอ่ะนะหนูวาดแต่รูปเป็ดแน่เลย
อ้าว
หนูรื่นจ๊ะวาดอะไร
เรียกอะไรก็ได้ค่ะ เพราะความสวยไม่ได้อยู่ที่ชื่อ
อาดีปุกกี้วาดอะไรจ๊ะ
อ๋อแล้วผมล่ะครับ
ไม่ถามหรอกคู่จิ้นเธออะตอบคุณประสาทครู
หนูว่าน้องหัวเหลืองค่ะ
แล้วหัวเธอเนี่ยได้สามบ้างไหมเนี่ย
อุ้ยนี่ครูบูบีนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ก็แค่ถามเฉยๆแหมแหมแหมเด็กชายเตนมีโทรศัพท์แล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่ครับ ผมก็ต้องอัปเกรดตัวเอง เอาไว้สั่งของมาขายเพื่อนๆนะครับ
แหมเจ้านี่มีโทรศัพท์ทั้งทีคิดจะขายแต่เพื่อนๆ
อ้าวแล้วผมขายใคร
ก็จริงของมัน
เฮ้ยปุกกี้อย่าไปว่าพ่อค้าคุณชายตินนะเขาให้ฉันอะติดเงินตลอด
ผมไม่เคยบอกอย่างนั้น
ไม่เหมือนบอกเหมือนไว้นะคะคนดู
ผมวาดคุณลุงนะครับ The Mayor
วายเจะอ้วนเรียนแบบกี้
อะไรคนละตัวเลย
ไม่มีอะไรแค่อยากจะพูดเฉยๆ
แล้วมาวางทำไม
เขาอยากเล่น
ไปไกล
หมายถึงเอาไดโนเสาร์ไปไกลๆอ้าวปุกกี้ชายบอกว่าใครพูดได้ไปไกลๆ
ๆคนที่พูดได้อะ
ยังไม่รู้ตัว
เจ้าตัวนี้กินจนแก้มป่องเลยแต่ก็ยังร้องไห้ร้องทำไม
ตัวนี้ก็แก้มป่องเหมือนกันแต่ดูเหมือนจะเพิ่งตื่นนอนนะ โรและแกตื่นกี่โมงอะ
โอ้โหฉันน่ะนะตื่นตั้งแต่ตี 4
ตื่นมาเข้าห้องน้ำเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ คนเราอ่ะนะปวดฉี่ก็ต้องตื่นมาฉี่สิไม่งั้นเดี๋ยวเปิดที่นอน
จะวาดยังไงก็ได้แต่ก็ให้ใกล้เคียงกับครูส้มจี๊ดนะจ๊ะ
โอ้โห
ทำไมจ๊ะเด็กหญิงปุกกี้ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยจ้า
กลัวจะไม่มีที่วงอะค่ะว่าต้องลบทิ้งทั้งหมด
ปุกกี้แกพูดขนาดนี้เลยเหรอครูคะเดี๋ยวหนูด่ามันให้ปุกกี้ขี้เหม็น
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะลบของแกด้วย
เฮ้ยอย่า
ใช่ไม่ต้องพูดเยอะ
อ้าว
เดี๋ยวฉันจะลบแกออกจากแผนที่โลกด้วย
โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย
อาชาชาชา นี่แกยิ่งไหลเหรอเฮ้ยดักมันบอกว่ามันยิ่งไหลอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องยุ่งได้ไหมยิ่งไหลอะไรพูดก็ไม่ชัดยิ่งใหญ่เว้ย
เอางั้นยิ่งเป็ด
นี่ทุกคนผมมีโทรศัพท์ใหม่นะ
โอ้ยจะอ้วนขี้อวด
โหเจะอ้วนเด็กหัดมีโทรศัพท์
ปุกกี้มันว่าผม
เรื่องจริง
อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ตัวนี้คอลเลกชันแรกมั้งมันไม่มีชื่อแต่ว่าตั้งชื่อว่าคลายเบโร
อยู่ดีๆก็ไปตั้งชื่อให้เขา มีสิทธิ์อะไรไปตั้งฮะคายเบบวม
อุ้ย แรงนะ ทุกวันนี้อะนะเวลาแกด่าฉันแรงๆใช่ไหมฉันก็นึกว่าแบบเหมือน Fast and Furious 25
โอ้โหเขาจะไปถึงภาคนู้นเลยเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลคุณลุงเองจะใครล่ะ
แหมเจ้านี่เข้าทางเลยนะแต่น้องเบสไทม์บับเบิลอ่ะเขาก็ง่วงนอนอีกแล้วแหละ
ศาสตราจารย์นิวโทเนียมร้องไห้ทำไมฮะ อ๋อผสมยาพิสูจน์ไงเลยร้องไห้ ผสมยาพิสูจน์ก็ให้แพรรี่กินไปเลย เออมันก็ดีนะก็ดี
จานไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวฉันเป็นอะไรขึ้นมา ถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมาจะไม่ได้ด่าเจ้าหลิม
อ้าวกินเลยกินเลย
โอ้โห วันนี้สวยจัด
แหมชมตัวเองเจ้าลี่ ของหนูนิดก็เอาเรื่อง
แหมชมตัวเองเจ้าดัก
สีพี่จ๊ะสีสี
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่ะไม่ขายเอาฟรีฟรี
โอ้ไม่เอาอยากเสียตังค์อ่ะ ค่ะ
ลูกดาร์กระบายสีนะ
ค่ะ
อ่ะลูกรื่นระบายสีจ้า
หนูไม่ใช่ปากกาลูกลื่นค่ะ
ลุงลิง
อ้าว
อ่ะเด็กชายตินรับไปก่อน
ครับผม
อ่ะปุ๊กสกี้
ชอบตั้งชื่อให้คนอื่นนะคะ เดี๋ยวคนอื่นตั้งชื่อให้แล้วจะหนาว
ก็ตั้งซีตั้งซี อ่ะน้องกายเลือกแม่ถูกแล้วอยู่กับแม่ถูกต้องที่สุดแล้ว
ดราม่าเฉย
เออ อยู่กับแม่ดีแล้วไม่ต้องมีแฟน
แล้วผมผิดอะไรอ่ะคนละคนกัน
นี่ผมสีเหลือง
เฮ้ยจะรออย่าเรียนแบบดิ
อะไรอะไรฉันระบายก่อน
ลุงหนวดครับลุงหนวดครับ ขายสเต็กหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละลุงกันนะ
ฉันนอนไม่ครบ 12 ชั่วโมง ฉันก็จึงง่วงนอนและร้องไห้
ถ้าผมไม่ได้ผสมสูตรยา ผมก็จะเสียใจและร้องไห้
แล้วถ้าไม่มีเขาจะเสียใจร้องไห้ไหมอะ
ดูหน้ามันดิ ยิ้มน่ะ
เอ้า ยิ้มทำไมอะ
เอ้ยปุกกี้ผมไม่ได้ยิ้มผมก็เสียใจนะ
บางคนอาจจะมองว่าฉันเป็นเด็กหัวโต แต่ความจริงแล้วสมองฉันเยอะฉันฉลาด
ฉลาดเหรอ ทดสอบหน่อย อย่าง2 บวก 2
3
3 บวก 3
9
เลียง ไม่ต้องร้องนะ Sleepy Buttercup
แหมถ้าเป็นอ่านคล่อง
โอ้โหทำดีกับเขาก็เป็น
อ้าวแล้วที่ผ่านมาหนูทำไม่ดีเหรอคะ
ก็ดีอยู่แต่วันนี้ดีมาก
ครูคะ การที่เราพูดโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
เฮ้ย ครูเขาชมฉันเว้ย
อืม
สวยเหรอคะ
ก็ตามสภาพอะ
ค่ะ
น้องกาย มีแฟนคนต่อไปอะต้องถามแม่ก่อนนะว่าโอเคเปล่า
โอ้ยไม่ใช่ครับคนละคน
ปุกกี้
หนูไม่เกี่ยวอะไรค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าทำดีแล้วก็ทำดีต่อไป เด็กชายตินพักเนี้ยที่ร้านมีเมนูอะไรใหม่ๆ อัปเดตครูบ้างไหมคะ
อ๋อกำลังคิดอยู่นะครับ
มีโทรศัพท์แล้วนี่ไลน์มาบอกนะ
ครับ
หลังจากที่มีแค่ผมสีเหลือง ตอนนี้ก็มีสีแดงจุ้มปุ๊กนี่ขึ้นมา
คุณลุงก็ยังโทรศัพท์เหมือนเดิม เออ โทรดิโทร ไม่ต้องรับสาย ถ้าเธอไม่เหงา
ไม่ต้องร้องเลย เพราะฉันจะนอน
โอ้ยนักร้องเสียงเพี้ยน <laughs> ถ้าฉันร้องแกจะขนลุก
โหแค่คุณไม่ร้องผมก็ขนลุกแล้ว
โอ้ยตัวนี้ช่างขัดจริงๆเลย
ไปอย่าไปไหนก็ไปเลยโหจานร้องถูกใจผมมากเลย
ฉันว่าอาจารย์แกมีปัญหากับฉันแล้วแหละ อย่างนี้ต้องขีดค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมต้องวาดใหม่ดิ
ไม่น่ารักเหมือนตัวที่เขาวาดเลยบอสซัม
พวกแกเถียงกันไปมาฉันตัดเส้นแล้ว
ตัดเส้นน่ะมันง่ายเกินไป แต่ทำไมตัดใจมันยากจัง
โอ้ยแกนี่ก็เพ้อเจ้อเนาะ
ฉันไม่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์
หูก็ตึง
อุ๊ย เสร็จแล้วอ่ะ คนแรกขอประทานโทษ
เฮ้ย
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 เสร็จคนที่สองแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยเจ้าอ้วนโอ้ จานขอไปก่อนนะ
ไปเลยจานไปไกล
ลูกดักส่งแล้วนะลูกเลอ
เฮ้ย ฉันไม่ใช่ลูกแก ฉันเป็นหัวหน้าแก
โอ้โหย แกน่ะมันหัวเน่าไม่ใช่หัวหน้า
เอ้ย ฉันสระผมแล้ว
ทุกวันเหรอ
ทุกวันพระ
ว้ายไม่ได้เสร็จคนสุดท้าย
นางเอกออกมาตอนสุดท้าย
โหยออกมาเสร็จแล้วก็ตุยอะนะ
แกอย่าพูดเยอะ เสร็จคนสุดท้ายก็สวย
ภาพวาดเหรอ
ก็คนวาดสิจ๊ะ ทำหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวแกเจอ
ส่งกันครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวต
ดูเหมือนจะวาดง่าย แต่ก็ไม่ง่ายนะ น้องคลายเบโล
หลบทางให้ลุง The Mirror หน่อยนะ ลุงเมเยอร์ไม่ได้ไปเมเจอร์เพราะวันนี้ไม่ได้ไปดูหนัง
โอ้ย พูดเลยเยอะแยะจานรำคาญ ไป ใครๆก็เรียกว่าอาจารย์ไทเทเนียม แต่ นะ
โอ้ยไม่ใช่วงแล็บ ยูเทเนียมไม่ใช่หรอ
ยูโทเนียม
เออ นั่นแหละ Sleepy Butter Club คือน้องที่กำลังตื่นนอนและกำลังจะกินมาม่าครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่เกียวหวังโฆษณาจากเขาเนาะ Bedtime Bubbles ทอเต็มผืน หลับเต็มตื่น
แหมแล้วแกไม่คิดจะโฆษณาเลยเหรอ เห็นผมสีส้มก็ต้องกินน้ำส้ม ยี่ห้อ
แหม
ฉันไปก็ได้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ